ไม่อ่อนแรงลงเนี่ยเพราะว่า มันมีเรื่องของการยุบสภาเข้ามา จะไปลากยาวด้วยเหตุผลอะไรมันก็ไม่ได้นะครับยกเว้นเท่าที่ กฎหมายให้อำนาจไว้ ซึ่งอย่างในกรณีของการ ที่ผมยกเป็นตัวอย่างว่าก่อนหน้านี้มันมีการเลือกตั้งซ่อมที่ศรีสะเกษอันนั้นก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับคือกกต.เห็นแล้วว่าการจะเลือกตั้งในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ย มันจัดไม่ได้นะครับหรือมันไม่สามารถจัดได้แล้วก็ทำให้เกิดความมั่นใจว่าประชาชนมีส่วนร่วมได้ตามปกติ ก็เป็นอำนาจของกกต.ที่จะเลื่อนไป แต่ว่าจะเป็นการทั่วไปเนี่ยผมยังมองไม่ค่อยเห็นว่ากฎหมายจะอนุญาตให้ทำอย่างนั้นผมก็ไม่อยากไปถกเถียงนะว่าตกลงใครเป็นคนผิด ข้อตกลงหรืออะไรเพียงแต่ว่าที่เมื่อวานเราพยายามออกแถลงการก็คือว่ามันน่าเสียดาย ว่าถ้าการเมืองจะ พยายามหาคำตอบร่วมกันผลักดันในสิ่งที่มันเป็นเป้าหมายร่วมสักนิดเนี่ย มันก็จะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่จะทำให้บางปัญหาที่มันเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศเนี่ยต้องได้รับผลกระทบไปด้วย นะครับ ความได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยเราก็ทราบกันมาอยู่แล้วนะครับตามเงื่อนไข นะครับ ให้ความเป็นธรรมกับนายกเขาก็พูดมาตลอดว่าถ้าขยับอภิปรายเมื่อไหร่เขาก็จะยุบ ใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพรรคประชาชนก็ไม่ได้บอกว่าจะอภิปราย นะครับเพราะเคยถูกสอบถามก็บอกยังไม่ได้มีความผิดร้ายแรง แต่ว่าพอมันมีปัญหาเรื่องตกลงกันไม่ได้เรื่องสาระของรัฐธรรมนูญ นะครับก็เลยเป็นเหตุขึ้นมาซึ่ง ในใจผมเนี่ยผมก็นึกว่าเอ๊ะถ้าเราเอาเรื่อง ที่เป็นปัญหาใหญ่ๆมาเป็นตัวตั้งของประเทศแล้วก็คุยกันเสียนะครับเพื่อหาทางออกได้มันก็น่าจะดีกว่านี้ นะครับแต่ว่าเมื่อมาถึงจุดนี้ก็ต้องเดินไปตามกระบวนการก็เท่านั้นเอง
เสียดายไหมครับ การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันสูญเปล่าไปเลยกับกฎหมายที่ค้างอยู่ในสภาต่าง
ก็อันนั้นแหละครับที่ทำให้ผมมีความรู้สึกสับสนนิดหน่อย นะครับว่าฝ่ายที่ต้องการผลักดันการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญหรือจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยอยู่ดีๆก็เลือกเส้นทางที่ทำให้มันจบลง นะครับ แม้ว่าจะมีการ เสนอให้ครม.อนุมัติให้ทำประชามติเนี่ยแต่จริงๆตรงนี้มันไม่ได้ช่วย ลดหรือให้มันเดินหน้าได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้คำถามที่จะไปถามเนี่ยมันจะไปถามพร้อมกับตัวร่างรัฐธรรมนูญที่เปิดโอกาสให้มีการจัดทำใหม่ นะครับแม้อันนี้ มีการประชามติไปในการเลือกตั้งแม้ผ่าน ก็ยังต้องไปทำประชามติอีกรอบอยู่ดีในวันที่ไปแก้มาตรา 256 ใช่ไหมครับนั้นจริงๆแล้วก็แปลกใจอยู่ว่า แทนที่พยายามจะหาทางออกนี่ก็ไปเลือกเส้นทางที่ เหมือนกับมาตั้งต้นกันใหม่